นึกว่าหลับหมดแล้ว
ยังเดี๋ยวมีดนตรีนะคะเดี๋ยวมีบิณฑบาตตั้งวงอยู่นะคะพี่คะรอสักครู่ค่ะ
ครับ
ค่ะคิวต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณโอมนะคะจากกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันค่ะ
ครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วันพักโทษนะครับ วันพักโทษแห่งชาติ วันนี้ ตั้งใจที่จะมากล่าวคำยินดี กับความพยายามของ ข้าราชการไทย ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม คุณทำสำเร็จแล้ว ทำได้แล้ว ดีใจด้วยนะครับ วันนี้นะครับเมื่อประมาณ 10 โมง นายเศรษฐาทวีสินบอกว่ากระบวนการปล่อยตัวนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรม หรือโรงพยาบาลตำรวจ ก่อนที่เศรษฐาจะพูดแบบนี้ อ้างถึงกระทรวงยุติธรรม อ้างถึงกรมราชทัณฑ์ อ้างถึงโรงพยาบาลตำรวจ เศรษฐาเคยเห็นหน้านักโทษชายทักษิณชินวัตรหรือไม่ เคยเข้าไปหาเขาหรือไม่ครับ รู้หรือเปล่าว่าเขาอยู่โรงพยาบาลจริงหรือไม่ครับ ตั้งแต่มีรัฐบาลเพื่อไทยขึ้นมา ส่งเสียงต่างๆของกระบวนการยุติธรรม มันเงียบหายไปอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ คนเพียงแค่คนเดียว คนที่เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากพวกเรา คนที่เอากระบวนการยุติธรรม เอาระบบศาลเอาระบบตำรวจไปจากเรา มันกลับมาแล้วครับ มันกลับมาอยู่กับเราอีกแล้ว เราพร้อมต้อนรับมันหรือไม่ครับ และล่าสุดนะครับเมื่อตอนเวลา 17 นาฬิกา วันนี้ครับล่าสุดเลย 17 นาฬิกา จากกำหนดการที่มันจะต้องปล่อยตัว วันพรุ่งนี้ประมาณตี 4 ตี 5 มันก็ไม่สามารถกลับออกมาได้ ไม่สามารถเอาชื่อออกไปจากโรงพยาบาลได้ เพราะว่ามันหาทางกลับเข้าโรงพยาบาลไม่เจอ และมันก็ ยังหาวิธีออกจากโรงพยาบาลไม่เจอ สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่ามันอ้างเอาไว้ว่า มันป่วยหนัก มันเคลื่อนย้ายไม่ได้ หากเคลื่อนย้าย มันจะเสี่ยงต่อชีวิต และมันอาจจะตายได้ ดังนั้นถ้าหากพักโทษวันพรุ่งนี้ แล้วมันออกมา แน่ๆเลยมันตายแน่นอนครับ เพราะมันยังป่วยหนักอยู่ครับ ตั้งแต่นักโทษเด็กชายทักษิณชินวัตร ตามคำอ้างนะครับ
เอาแล้วเราจะเดินแจกเงี้ยเหรอเนี่ย
กรมคุกแจ้งว่า ได้เอาตัวเข้าไปไว้ในคุกแล้วตั้งแต่ วันที่ 23 สิงหาคม 2566 เกิดอาการเครียด ความดันขึ้น นอนไม่หลับ หมอราชทัณฑ์ ห่วงใยมากห่วงใยกลัวว่าไอ้คนนี้มันจะตาย ก็รีบส่งไปเลยครับส่งไปโรงพยาบาลตำรวจเลย เพียงแค่ยกหูโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้ตุลาการ ไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง ผมนะครับเป็นคนไปหาผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ไปด้วยตัวเองไปคุยกันต่อหน้า มีบันทึกการพูดคุย ถามเขาว่า หมอรู้สึกยังไงกับการกระทำแบบนี้ หมอบอกว่า ถ้าเกิดจากมุมมองหมอ เขามีโรคติดตัวมา3โรค มีใบรับรองมาจากเมืองนอกเป็นอาการเข้าข่ายจะเสียชีวิต เป็นคุณจะทำยังไง เขาก็บอกว่า แต่แล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีปัญญาจะรักษามันเหรอครับ ตั้งแต่วันนั้นมา ผมเดินหน้าตรวจสอบนะครับ อธิบดีคุก ผบ.คุก หมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจปัจจุบันนี้ ไปเป็น ที่ปรึกษาของพี่ต่อแล้ว นะครับ นายทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอายุติธรรม ตอนนี้ทุกคนนะครับทุกคน ผมได้แจ้งความตามมาตรา 157 ทั้งหมดแล้ว แจ้งหมดทุกคน ตั้งแต่หัวน้ำ ยันปลายน้ำ สรุปว่ายังไง ไปปปท.ปปท.โยนเข้าปปช.ไปสน.สน.ส่งเรื่องเข้าปปช.ไปสภ.สภ.ส่งเรื่องเข้าปปช.จนถึงบัดนี้ข้ามปีแล้วปปช.ไม่มีหนังสือถึงผมแม้แต่ใบเดียวครับ หรือว่าคำว่าปปช.ทุกวันนี้ มันย่อมาจากคำว่า ปกป้องนักโทษชาย เตรียมมาไม่เยอะครับเตรียมมาน้อยวันนี้ ต้อนรับนะครับต้อนรับ อยากฝากถึงทีมงานคปท.นะครับ จัดชุด เข้าไปดูทั้งขาเข้าและขาออก ดูว่ามันจะเข้ามาตอนกี่โมง ออกกี่โมงเพราะแน่ๆมันต้องกลับมาจัดฉากว่าอยู่โรงพยาบาลแน่นอน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 67 นายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกอัยการสูงสุด บอกว่าอัยการสูงสุดได้รับหนังสือ การกระทำความผิดตามมาตรา 112 แล้วถัดมาอัยการสูงสุดได้พิจารณาและมีความเห็นสั่งฟ้อง นายทักษิณชินวัตร และได้เข้าไปแจ้งข้อหาแล้ว มึงไปกันตอนไหนวะ ไปแจ้งข้อหาตอนไหนก็ไม่รู้ ไปตรวจสอบกันตอนไหนก็ไม่รู้ ผู้ตรวจการแผ่นดินไปดูทักษิณตอนไหนก็ไม่รู้ ประเทศไทยเป็นโคตร โคตรเป็นประเทศที่ รักษาไว้ถึงสิทธิมนุษยชนมาก คือใครไม่สามารถล่วงละเมิด ให้นักโทษคนนี้ได้เลยแม้แต่คนเดียว แต่กับนักโทษกว่า 300,000 รายมันเปิดเผยได้หมดทุกอย่างเลย แต่นักโทษคนนี้ มาแอบสมิดชิดแอบจนหาตัวไม่เจอเลย แอมเนสตี้ บอกว่ามันเป็นนักสิทธิมนุษยชน ไอลอนักออกกฎหมาย ก้าวไกลความเท่าเทียม แม่งพร้อมใจกันหายหัวหมด หายเงียบไปเลยครับ เอาล่ะสรุปเวลา เนื่องจากมีเวลาน้อย ส่งท้ายกันเลยดีกว่า วันก่อนมันส่งทนาย มาแจ้งความ เราเรียกผมไปแล้ว ในทางตำรวจเนี่ย ไปรอยอมรับว่า เราแหละเจ้าของทวิตเตอร์ แล้วผมก็ได้ขอร้องตำรวจโปรดสรุปสำนวนคดีผมแล้วส่งผมที่ศาลให้ไวมากที่สุดก่อนที่มันจะปล่อยต่อมา ขอร้องให้ตำรวจรีบส่งตัวผมส่งให้เลยครับ แล้วก็ดูว่าจะเรียกมึงออกมาที่ศาลกูได้ไหม ร้อนมือขึ้นเยอะที่จะรอ ปตท เรื่องนี้ส่งตรงไปได้แล้ว ไอ้ มีกระดาษออกมาว่า มัน ได้พ้นโทษพักโทษและปล่อยตัวออกไปแล้วครับ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณโอมนะคะ จากกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันนะคะ ขอบคุณนะคะ มาทักทายพี่น้องกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ พี่น้องคะค่ะน้องกิต
ก็ เหมือน ผมจับประเด็นได้นะครับ
วันหยุดพักผ่อนนะคะมานอนค้างที่นี่นะคะพี่น้องค่ะ